สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำตกหมูกัน แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี พริกป่น ข้าวคั่ว ซอสปรุงรส หอมแดง น้ำปลา ซอสหอยนางรม มะนาว ในส่วนของผักนะคะ ก็จะมีต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ โหระพาไว้ทานคู่กับน้ำตกหมูค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้เราใช้ในส่วนของสันคอหมู ห้าร้อย กรัมค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหมักสันคอหมูก่อนนะคะ ในส่วนของหมูนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้มันมีความหนานะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องนำไปย่างแล้วก็เอามาหั่นนะคะ เราจะหมักด้วยซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ ในส่วนของซอสปรุงรส เราหมักสองช้อน เดี๋ยวเราจะนวดนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยซึมเข้าที่ตัวหมูนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปย่างกัน อันนี้เป็นหมูที่เราหมักไว้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการย่างกัน วันนี้เราจะย่างบนเตาแก๊สไฟฟ้านะคะ เราจะใช้ไฟแรงในการย่างนะคะ เราจะย่างให้ผิวหนังข้างนอกเกรียมๆแบบนี้นะคะ ข้างในจะยังไม่สุก นี่ค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาสันคอหมูที่เราย่างไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ เรามาหั่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่หม้อไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งเตาแก๊สกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะคะ เปิดเตาแก๊สเลยค่ะ เราจะคั่วให้หมูเราสุกนะคะ ตอนนี้หมูเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้หายร้อนสักนิดนึงนะคะ หมูเราหายร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไปก่อนค่ะ เราใส่น้ำปลาลงไปสองช้อน บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ พริกป่น เผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ ข้าวคั่ว เราใส่ข้าวคั่วสองช้อนนะคะ เดี๋ยวเราคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ รสชาติน้ำตกหมูนะคะ ก็จะต้องมีรสชาติแซ่บๆนะคะ เผ็ดเปรี้ยวนะคะ เพื่อนๆก็ปรุงแล้วก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ ผักชีฝรั่ง หอมแดง คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใบสะระแหน่ เดี๋ยวเราจะเด็ดใบสะระแหน่ลงไป สุดท้ายก็คลุกเคล้ากันอีกรอบก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำตกหมูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำตกหมูก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ